5 4 3 2
อ้าวเชิญเลยค่ะทีนี้ มาถึงแล้ว พฤกษานานาพันธุ์เดี๋ยวบานเย็นจะพาท่านผู้ชมไปชมต้นไม้พันไม้ต่างๆนะคะ ค่ะเชิญมาเลยตามบานเย็นมาเลยค่ะ ค่ะนี่คืออะไรเอ่ย
มะม่วงอะไร
มะม่วงน้ำดอกไม้ไหม
ดอกสีทองเหรอ ไม่ใช่ดอกทองนะดอกสีทอง
ค่ะมี มะม่วงมันขุนศรีเหรอคะชื่อมะม่วงเหรอคะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีเจ้าของร้านหน่อย
สวัสดีค่ะ คนไหนเจ้าของร้านเอ่ย
คนนั้นค่ะคนนั้นค่ะ
อ๋อทางโน้นเหรอคะ
ไม่มีใครอยากจะออกทีวีเลยใช่ไหม
วันนี้ป้าแต่งตัวไม่สวยไง
เออ
อ๋อป้าแต่งตัวไม่สวยนี่สวยแล้วค่ะสวยแล้ว
มีแต่เขาเข้าหน้าร้านอันนี้มาข้างหลังร้าน
ขายไม่ค่อยดีก็เลยแบบ
อ๋อขายไม่ดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
เออนี่ เดี๋ยวออกรายการนี่ขายดีแน่นอน
ค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อประเทืองค่ะ
ชื่อประเทือง ชื่อประเทืองค่ะค่ะวันนี้มีต้นไม้อะไรที่จะแนะนำ
อ๋อ ท่านผู้ชมทางบ้าน
ให้ท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าที่จะมาเดินตรงนี้มีต้นไม้อะไรไฮไลท์พิเศษเลยวันนี้ที่อยากจะขายมากๆเลย
ให้มา
ต้นอะไรดีคะ
<laughs>
แนะนำต้นไม้สักต้นค่ะ
อื ม
ต้นมะม่วงค่ะ
มะม่วงเหรอ
ต้นอะไรคะ
มันขุนสีมันขุนสี
เออ
มันขุน
มันขุนสี
มันขุนศรีเหรอคะ
ไม่เรียกมัน
มัน
มันขุนศรี ค่ะ
เออ
คือมันอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันอร่อย
มันอร่อยจนชื่อมันขุนศรีค่ะ
เนื้อมันจะกรอบ
เนื้อจะกรอบด้วย
อืม อืม
ค่ะ
เคย
แล้วมีอะไรอีกคะที่จะแนะนำ
มีต้นไม้ผักสวนครัว
อ๋อมีผักสวนครัวด้วยค่ะ
มีตะไคร้
ค่ะมีผักสวนครัว
ตะไคร้แกงมะเขือ
มีตะไคร้หอมด้วยมีมะเขือพวงมะเขือเทศสีดาโอ้หลายๆอย่างนะคะ
อ่าใช่ มีหลายๆอย่างค่ะ
ที่ร้านนี้
อ๋อนี่เราเอาไก่มาเป็นตัวนี่เราสามารถต้มไก่ได้เลย
พอดีเลยค่ะครบเครื่องเรื่องต้มยำก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
เออ เออ เนี่ย
ดีมากเลยค่ะดีมาก อุ้ยมะเขือยาว
อ่ะ
มะเขือยาวเขียว
เหรอ
มะเขือยาวที่ทำมะเขือเผาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ชอบนะคะชอบมะเขือเผาแต่ก็ไม่ชอบมะเขือเผาอยู่ <laughs> พูดยังไงคะเนี่ย
เอ๊ยยังไง เดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบ
ชอบมะเขือเผาแต่ก็ไม่ชอบมะเขือเผาเนาะ
ชอบแต่มะเขือพวงใช่ไหม
ค่ะก็ที่นี่นะคะหูต้นไม้สวยงามมากเลยค่ะ มีทั้งไม้พืชมงคลเนาะ มีทั้ง ผักสวนครัวอะไรต่างๆมีหญ้าหวานด้วยค่ะ
นี่ มีฝรั่งด้วยมีฝรั่งด้วย นี่มีฝรั่งด้วย
ชมพู่มะเหมี่ยว
โอ้ชมพู่ด้วย
ชมพู่มะเหมี่ยวนี่คือ ไม่เคยทานค่ะ
มันอมเปรี้ยวอมหวาน
อ๋อเปรี้ยวอมหวาน แต่ก็มาหลังฝรั่งขี้นกนี่ชอบอยู่ค่ะ
อืม
ที่บ้านบรรเย็นมีฝรั่งขี้นก
เหรอ แล้วมีแฟนเป็นฝรั่งขี้นกไหม
ก็ประมาณนั้นเอาบายยังไม่มีค่ะยังไม่มีแฟนค่ะเดี๋ยวจะมาหาที่ตลาดนี้แหละค่ะ
อ๋อยังโสด
จะมาหาที่ตลาดนี้แหละค่ะฝรั่งมีไหมเอ่ย
เห็นบอกเห็นบ่นบอกอยากได้แฟนเป็นฝรั่งอ่ะ
จ้าโอ้มีกิมจู
เออ
กิมจู ขนุนแดงโอ้โหมีหลากหลายเนาะ มะม่วงเบา เป็นยังไงคะ
ม่วงเบาใต้อะ
มะม่วงเบาใต้
นี่อะไรเนี่ย
ดีมากเลยค่ะ
มะม่วงงาช้าง
มะม่วงแก้วขมิ้น หกร่องกอกโหมีหลายอย่างเลยเนาะ ดีมากเลยค่ะดีมาก มาเที่ยวที่นี่มาซื้อของที่นี่ครบทุกอย่างเลยเนาะไม่ผิดหวังเลย
ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือตลาด พฤกษานานาพันธ์นะคะ
จัดที่ไหนจัดที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีค่ะ
เออถูกต้องจำได้
แล้วก็มีงานธงฟ้าข้างในเนาะมีอาหารเครื่องดื่ม
อ่ะ
ทุกๆอย่างมาที่นี่ที่เดียวได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
งั้นมาชมร้านฝั่งนี้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่แดงค่ะ
ค่ะ
จากระยองค่ะสวนระยอง
อ๋อ ค่ะพี่แดงมาจากระยองเป็นไม้มงคลเนาะ
ไม้มงคล ค่ะไม้มงคล
ค่ะวันนี้จะแนะนำไม้มงคลอะไรให้ท่านผู้ชมที่เขาจะมา
ก็มีสุขสมใจปองค่ะ สมใจปองเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็ เศรษฐีพันล้านพวกนี้ค่ะ
โอ้โห
อืมเศรษฐีพัน
สมใจปองเพชรน้ำหนึ่งเศรษฐีพันล้าน
เออ อันนี้เศรษฐีเงินหนา
ค่ะและเศรษฐี
โอ้โหมี
อ่ะ
ต้นไม้มงคลมากมายเลยนะคะ
โอ้นี่สดสด
สวนมาเองค่ะ
สดสดๆมาจากสวน
สวนมาเองจากระยอง
ระยอง
สวนมาเองจากระยองเลยค่ะ ดีมากเลยหลากหลายต้นไม้หลากหลาย ทรัพย์รุ่งเรืองด้วย
อืม
เพชรน้ำหนึ่งโอ้เยี่ยมเลยค่ะ ดีมากๆค่ะ
คือท่านผู้ชม ครับประชาสัมพันธ์ฮะเชิญชวนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ค่ะมีอีก4 วัน อีก5 วันเนาะวันนี้วันที่4แล้วใช่ไหมเนาะ
อ่า
ค่ะ
เที่ยวกันเลยค่ะไม้หลากหลาย
ค่ะมาเที่ยว
ครับ
ทรัพย์นาว
ครับ
ีเศรษฐี
ช่วย
พันล้าน
เศรษฐีพันล้านโอ้โห
เสร็จเสร็จ
อันนี้สุขสมใจปองค่ะ
สุขสมใจปอง โอ้โห
อืมอันนี้สวย
สุขสมใจปองเป็น
ราชินี
อืม
ราชินีของ
ของไม้อโปเลยค่ะ
เป็นราชินีของไม้นะคะสมใจปองสุขสมใจปอง เชิญเลยนะคะเชิญมาอุดหนุนได้มาจากระยองสวนเรามาเอง
อ่า สดสด
หลากหลายพันไม้โอ้ย
สดสดๆจากสวนเลย
สดๆจากสวนเจ้าของร้านน่ารักด้วย
อ่า <laughs>
ค่ะค่ะดีมากเลยค่ะดีมากๆเลย สุขสมใจปองเงินเงินโห เสน่ห์จันขาว คูณทรัพย์ อุดมทรัพย์ อู้เยอะแยะเลยค่ะพันไม้
ห่อเงิน ห่อเงินห่อทอง
ห่อเงินห่อทอง
เออ
เงินเต็มบ้าน
เออ
เรียกทรัพย์
เออ
เศรษฐีรวมทรัพย์ โอ้เยี่ยมเลยค่ะ กนกนาลีโอ้ต้นไม้เราสวยมากๆเลย
สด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 จากระยองนี่
ค่ะเสร็จจากระยอง
อ่ะ อ่า นี่ร้านอะไรเนี่ยนี่
ค่ะ
ร้านอะไร
อันนี้ทำเกี่ยวอะไรคะ
ถามเจ้าของร้าน
เป็นไม้
ไม้ค่ะ เป็นหัตถกรรมไม้
สวัสดีนะคะคุณพี่
ได้ค่ะ
ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะเดี๋ยวขอ
ชื่อหญิงค่ะ
ชื่อพี่หญิงเนาะ
มาจากไหนเอ่ย
ค่ะเรามาจากรายการ
นางไหนางไห
นางไหแซ่บสะอื้นจาก ส่งเสริม HD นะคะ
อ่า
ค่ะ
พี่เข้ามาจากไหน
ค่ะมีอะไรจะ
อยู่พนัสนิคมค่ะอยู่พนัสค่ะอยู่พนัสนิคม
มาจากไหนคะ อยู่พนัสนิคมชลบุรีนี่เนาะ
ค่ะ
อ่า <laughs>
มีหลากหลายเหมือนกันค่ะที่นี่ ค่ะอันนี้เป็น คุณพี่เป็นหัตถกรรมไม้
ค่ะเป็นหัตถกรรมไม้ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะคุณพี่มีอะไรจะแนะนำบ้างคะ
ฝีมือคนไทย นะ
ก็มีเรือสำเภาค่ะเพิ่มทรัพย์
มี
ผลเงินผลทองค่ะ
เออ
จ้ะอันนี้จะน่าใช้สำหรับคนขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่
โอ้สวยมาก
อืม
ตัวนี้ใช่ค่ะ
เลยสวยมากเลย
เนี่ยถ้าซื้อบ้านใหม่สักหลังอะ
โอ้เยี่ยมเลย
หน้าก็มี
เยี่ยมเลยนะคะ
ค่ะก็มีหิ้งพระมีตัวนวด
สวยมากๆเลย
เออ
สารพัดนะคะ
มีหิ้งพระด้วย
จ้ะ
สวย
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ๆครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ชลบุรีมาเที่ยวงานมา
ค่ะค่ะมาซื้อมาให้มาซื้อเรือสำเภาซื้อของค่ะมาเที่ยวงานเรา
ครับผมจัดถึงวันที่เท่าไหร่
มาเที่ยวงานเราเนาะ ถึงวันที่ถึงที่29ค่ะ
29เนาะเริ่มตั้งแต่เวลาเท่าไหร่
23 29ก็9 โมงเช้าก็มาได้แล้วค่ะ
อ๋อ9 โมงเช้านะครับ
ได้ 9 โมงเช้าถึง3
อืม
ทุ่มค่ะ
อืมครับผม
ดีมากเลยค่ะ
ได้ทุกวันนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขายดีๆค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมมากเลย ดูสิคะ
อืม
เยี่ยมเลย
อันนี้เลย
กระโปะ
กระโปงก็กระบวย
กระโปะกระบวย ใช้กะลาเขาเรียกกระบวยเนาะ
กระบวยตักน้ำ
ค่ะ
เออ
บ้านมันจะเรียกกระโปะ ตักน้ำได้อร่อยมากเลยค่ะ ตักน้ำในตุ่ม
อ๋อ อยาก
น้ำ
ถ้าอยากกินน้ำอร่อยแล้วก็
ใช่ต้องใช้กระโปะนะคะ
กระบวยตัก
กระโปะหรือกระบวยค่ะ
นี่อะไรนี่พันไม้
นี่ก็เป็นพันไม้
มะกรูดใช่ไหม
เจ้าของร้านอยู่ไหนเอ่ย
โน่นรูปหล่อ
สวัสดีค่ะ
โอ้พันไม้ นานา <laughs> ครับ <laughs> เออ้
ค่ะ ค่ะ โอ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกอล์ฟครับ
ชื่อกอฟมาจากไหนเอ่ย
ปลาจีนครับ
อ๋อ มาจากปราจีนบุรี มีต้นไม้อะไรที่จะแนะนำมั่งคะวันนี้ในงานนี้
ขนุนครับ
อืม
ขนุนหลากหลายสายพันธุ์
หมอ
ร้านนี้เป็นขนุนนะคะ ขนุนหลากหลายสายพันธุ์ ค่ะขนุนก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเนาะที่เขานิยมปลูกกัน
อร่อยด้วย
แล้วก็อร่อยด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ แนะนำพันธุ์ไหนคะวันนี้ จะแนะนำพันธุ์อะไรดีนะ
ทวายปีเดียวครับ
วายปีเดียว
ตรงไหนตรงไหน
ปีออกลูกครับ
เหรอ ฝั่งโน้น
อ๋อ
เดี๋ยวไปดู
มาเดินทางไหนดีเดินเดินด้านหน้านั้นก็ได้ค่ะวายปีเดียว
เออเดินเดินเดินหน้าด้านโอ้ยด้านหน้า
อุ้ยไม่ใช่ค่ะ หน้าด้านหน้าบานเย็นค่ะด้าน
<laughs> เออไหนไหน <laughs> ดูดิ
ค่ะอยากจะรู้นะคะ พันธุ์ของ อ๋อ ขนุนวายปีเดียว1 ปีออกลูกเยี่ยมมากเลยเนาะ แล้วต้นสูงไหมคะ ต้นไม้ต้นของขนุนเนี่ย
ความสูงเขาก็ประมาณ 4-5 เมตร
อืมอุ๊ยปีเดียวได้เก็บลูกเลย ซื้อกลับไปซะ
ปกติกี่ปีออก
ประมาณ1 ปีอะครับ
อันนี้ 1 ปีถ้าปกติถ้าไม่ใช่พันธุ์นี้
อืม
ปกติไม่ใช่พันธุ์นี้ก็จะประมาณ3 ปี
โอ้
อืม
ทุ่นเวลา2 ปี
ทุ่นเวลา2 ปี
เออท่านผู้ชมมาซื้ออย่างนี้ดีกว่า
ค่ะค่ะท่านผู้ชมนะคะ ที่ฟังอยู่ดูอยู่นะคะ
อ่าครับ
แนะนำมาที่นี่ได้ค่ะชื่อขนุนวายปีเดียวนะคะ ที่ตลาด
ตลาดนานาพันธ์นะ
พฤกษานานาพันธ์นะคะที่หน้าศาลากลาง
ครับศาลากลางจังห วัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีค่ะ
เออ
อ้าวอันนี้อะไร คุณนี้ทำหรือบันเย็นทำลมไม่นะ
อืม เจ๊นั่นแหละ <laughs> เจ๊เจ๊นั่นแหละซุ่มซ่าม
ไม่นะ มีขนุนขาวมีขนุนแดง มีขนุนวงยักษ์ด้วย วงหนาทานอร่อย
เออ
ดีมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยขนุนจำปาดะ
เออ
จำปาดะ
เออ
ปาดะ อร่อยจำปาดะเคย
ส้มจี๊ด
ค่ะ มีน้อยหนาปักช่อง ชะอมปลาจีนมะกรูด โอ้โหมากมายเลยละค่ะ
อันนี้สะเดา
มากมายเลยสมุนไพรเรา
เออสมุนไพร
สมุนไพรไทยดีที่สุดเลยค่ะ มีมะไฟข้าว เหนียวดำ
เที่ยวไทยไทยเที่ยวไทย
ไทยเที่ยวไทย
เที่ยวไทยคึกคืนเศรษฐกิจไทยคึกคัก
ค่ะ ทีนี้มาไม้ดอกมั่งนะทีเนี้ย
โอ้
มาไม้ดอกบ้าง สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านใช่ไหมคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะ เรามาจากรายการนางไหแซ่บสะอื้นนะคะ จากส่งเสริม HD ค่ะจะขอสัมภาษณ์คุณพี่หน่อยค่ะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ
อ่า
คุณนนท์ใช่ไหมคะ ดอกไม้สวยมันควรจะสัมภาษณ์เลยค่ะ <laughs> คุณพี่ชื่ออะไรคะ มาจากไหน
สวนอยู่อยุธยาค่ะ
มาจากอยุธยา
อ๋อ สวยงาม
ดอกไม้ก็สวยเหมือนคนขายเหมือนคนสัมภาษณ์เลยเนาะว่าไหมคะ
<laughs> เออ
ไม่โคตรสัมภาษณ์ค่ะ
เอ้ยเหมือนคนสัมภาษณ์ด้วย
เจ้าของร้านก็สวย
ค่ะมี ค่ะ มีดอกไม้อะไรที่จะแนะนำ ให้ท่านผู้ชมที่จะมาเที่ยวตลาดนี้มาเดินวันนี้หรือ ในหลายวันแนะนำอะไรดี
ส่วนมากจะมีแคทริยาค่ะแคทริยาของเราก็มีหลากหลายสีค่ะ ค่ะเลี้ยงง่ายนะคะเป็นไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ
อืม เหรอคะไหนไหนไหนคะ
เนี่ยค่ะจะเป็นด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้คือแคทริยา
แคทริยาค่ะลูกผสมใหม่ๆเลยค่ะออกดอกทั้งปีนะคะเดี๋ยวนี้เราทำไม้ไม่ได้ออกดอกปีละครั้งนะคะ
โอ้เยี่ยมเลย
ออกดอกได้เรื่อยๆค่ะแล้วก็มีมอคคาร่าค่ะไม่แพง
โอ้แคทริยา
เริ่มต้น20 บาทเองนะคะเป็นต้นเล็กๆไม่เคยขายราคานี้นะคะ
มอค มอคคาร่า
มกราเริ่มต้น 20 บาทไม่เคยขายราคานี้
ใช่ค่ะ มีทั้ง
แต่มาขายที่งานนี้
งานนี้
ค่ะขอให้คนชม
ค่ะงานพฤกษานานาพันธ์
ค่ะ
ค่ะ
มี5สีค่ะ
ค่ะโอ้เยี่ยมเลย เริ่มต้นที่20 บาทเท่านั้น ขายที่นี่เท่านั้นนะคะ20 บาท ขอเชิญเลยนะคะท่านผู้มีเกียรติที่รับชมรับฟัง ต่อไปมาเที่ยวงานนี้เชิญเลยค่ะ มีดอกไม้พันไม้มีทุกๆอย่างเนาะ
มีครบเลย
สินค้าธงฟ้าใช่ไหมคะ
ขอชาเหมือนกันค่ะ
พฤกษานานาพันธุ์
พฤกษานานาพันธุ์
ครับ
โอ้เยี่ยมเลย ดอกไม้อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้มาเห็นที่งานนี้ค่ะ
ผักผสม
มี
เยี่ยมเลย
จุดศูนย์รวม
ค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพราะว่า
หลายอย่างที่บันยังไม่เคยเห็นก็ได้มาเห็น
ค่ะอารมณ์เปลือง
นี่อะไรเอ่ยนี่ร้านนี้
อันนี้อะไรเอ่ยสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอะไรเป็นสมุนไพรแล้วทีเนี้ย
อืม
ไม่รู้เจ้าของร้านไปไหน หรือจะมาต้นไม้อีกคะ
อืม
มะพร้าวกะทิน้ำหอมเตี้ย เตี้ยไม่ถึงต้นเตี้ยหรือ พันเตี้ยเจ้าของเตี้ย มีลองกองมีทุเรียน ทุเรียนเอาทุเรียนอะไรดีคะคุณอีทวันนี้
<laughs>
เจ้าของร้านอยู่ไหนเนาะ
มีครบ ครบหมดเลย
สวัสดีค่ะ คุณพี่ จ่ายตังก่อน <laughs> ค่ะพี่ชื่ออะไรคะเนี่ย ชื่ออะไรนะคะ
พี่พัดครับ
พี่พัฒน์มาจากไหนเอ่ย
ปราจีนบุรี
มาจากปราจีนบุร
โอ้ปลาจีนเยอะวันเนี้ย <laughs> เออ
ี ค่ะปราจีนเยอะ ค่ะจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเนาะ
เออ
เรื่องต้นไม้เรื่องผลไม้ต่างๆจังหวัดปราจีนก็ใช่ย่อย
ทุเรียน150
ค่ะคุณพี่คะมีต้นไม้อะไรที่จะแนะนำให้วันนี้คะ
ก็มีหลายๆอย่าง
อยากขายที่สุดเลยวันนี้อยากมีอะไรนำเสนอให้
พิเศษ
ท่านผู้มีเกียรติพิเศษที่สุดคือวันนี้
ทุเรียน มีทุเรียนมีแมคคาเดเมีย
อยากจะแนะนำ มีทุเรียนพันธุ์อะไรนะแมคคาเดเมีย
ทุเรียนหมอนทองทุเรียนก้านยาว
อ๋อ อ๋อหมอนทองและก้านยาว
ถามไปถามมาเดี๋ยวทอนเงินผิด
โอ้โห
<laughs> ทอนเกิน
เอาทอนก่อนค่ะทอนก่อนค่ะงั้นมาเรียนดูต้นไม้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาถาม
<laughs> พิธีกร
เดี๋ยว
<laughs>
พอดี
เดี๋ยวยุ่งเลยนะเดี๋ยวว่าอุ้ยเป็นเพราะบานเย็นคนสวยนี่แหละมาทำให้คุณพี่ต้องทอนเงินผิดไม่ได้นะคะทอนก่อน
เออพิธี เออ
โอ้มีลำไยพวงทองลำไยอีดอกเอ้ยอีดอก <laughs> ไม่ใช่ค่ะอีดอกไม่ใช่อีดอก
<laughs> ลำไยอีดอ <laughs> เออเดี๋ยวดีไม่เติมอีดอกทองเข้าไป <laughs> เออ
อืม ไม่นะคะ <laughs> ดอกทองนั้นใครอ่ะเอ้ยไม่ค่ะ มีเงาะโรงเรียน
สีสี
ชมพูเอ้ย <laughs> ชมพู่ทับทิมจันทร์
ชมพู่
ลิ้นจี่ด้วยหมอน
ลิ้นจี่
เยอะแยะเลยค่ะเยอะแยะเลยจะ ดีมากเลย
ต้นไผ่ก็มี
ต้นไผ่ อืม มีต้นไผ่ด้วยราชินีแห่งไผ่ อันนี้ก็เป็นอันนี้เขาจะต้นไม่สูงสำหรับไม้ประดับใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นยังไงคะต้นไผ่เนี่ย
ต้นไผ่นี่เขาเอามาใช้ได้แล้วก็ไผ่กิมพุงก็จะเป็นหน่อหวาน
อ๋อ
ทนแล้ง
เหรอ
ไม่ต้องต้มไม่คืน
โอ้ ไม่ต้องต้มคือ
ต้มกินไม่ต้องต้มน้ำทิ้ง
อ๋อเยี่ยมเลย
ครับมันไม่คืน
ไม่ต้องต้มน้ำทิ้ง ปกติหน่อไม้นี่มันจะต้องขมมันจะต้องต้มน้ำทิ้ง
กินดิบก็ได้ ไม่คืน
แต่ของคุณพี่นี่ไม่ขืน <laughs> และไม่หืน
ไม่คืน
<laughs> อ๋อไม่ขืน ไม่ใช่ไม่หืนไม่ขืนหืนนี่คือ <laughs> ช่างภาพหืนไม่ใช่
สงสัย
ค่ะขอบคุณมากค่ะขายดีๆค่ะเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วก็เดินไปอีกเจออะไรอีก
ต้องแตก ด้านร้านต้องแตกเลย
อืม มาร้านต๊อกแต๊กค่ะว่าให้มาร้านต๊อกแต๊ก
น้ำรถ
อ๋อ
สวยๆเลยครับ
สวยๆเลยเจ้าของร้านไปไหนเนาะ
นี่อะไรเนี่ย เออ
สวัสดีค่ะ โอ้ยร้านนี้ยิ่งสุดยอดเลยค่ะ ต้องหันหลังให้หันหน้าให้ละ เดี๋ยวมาหาคุณพี่เจ้าของร้านก่อนค่ะ เรามาจากรายการนางขายแซ่บเปิดเรื่องนะคะของ ส่งเสริมให้สตรีคุณพี่มาจากไหนชื่ออะไรขอแนะนำอยู่ชลบุรี
ชลบุรีเนี่ยครับ ครับ
ค่ะอยู่ชลบุรีมีอะไรจะแนะนำให้ท่านผู้ชมท่าน วันนี้
ก็เต็มไปหมดเลยเนี่ยก็แนะนำ
แนะนำทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะขายวันนี้อยากจะขาย สิ่งดีๆที่สุดของร้านนี้ให้ท่านผู้ชมคือคุณพี่จะแนะนำอะไรดี
มันยังไงมันก็
ดีหมด
พิเศษพิเศษหมด
พิเศษหมดใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้พิเศษหมดวันนี้บรรเย็นต้องเอาอะไรสักอย่างพิเศษไปแล้วแหละ
<laughs> นี่มีน้ำตกด้วยเนี่ยน้ำตก
โอ้มีน้ำตกด้วยอุ้ยสวยมาก สวยมากแล้วค่ะไม่แพงด้วย ถือว่าไม่แพงนะคุณอีทเนาะ
ครับไม่แพงครับ
โอ้ยทำสวยมากเลยค่ะ ดีมากเลย
อ่า
เดี๋ยวไว้รอมันเย็นมีบ้านก่อนนะ
อ่า
มีบ้านแล้วประดับสวยๆอย่างนี้หน้าบ้านนะคุณอีทนะ ดีมากเลยค่ะ สวยมากเลย
อันนี้ตอกแตก
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ค่ะผ่านไปผ่านมาเนาะ ซื้อได้ร้าน คุณพี่มาอยู่ชลบุรีนี่เอง
อืม
โอ้ สวยงามทั้งนั้นเลย สินค้านานาพันธุ์จริงๆเลยค่ะพฤกษานานาพันธุ์ มีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยเนาะตลาดนี้
ครับ
ทั้งของกินของใช้ทั้งไม้ประดับไม้พืชมงคลอะไรต่างๆเยี่ยมเลยค่ะ
อืม
ไปไหนต่อกันอีก ไปทางไหนอีกคะวันนี้ โอ้ไปทางไหนก็สวยๆงามๆทั้งนั้น เยี่ยมมากเลยค่ะ พฤกษานานาพันธุ์ สนใจมากใช่ไหมคะ อืม